สวัสดีครับพี่น้องกองไปไอ้ใจยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเลยครับเด้อมื้อนี้เฮาก็ยังไปขันขี้ตมเอาปลาน้ำข้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มันๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยพี่น้อง <laughs> ไปขันขี้ตมน้ำตะลุยครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปลา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปชื่ออะไรเมื่อกี้นี่ ปลาสลิดตัวบักใหญ่ นี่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 เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง กรึบนั่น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  นั่นนั่นนั่น ฮ่าทันซะบ่
บ่
โอ้ย ไปไปแล้วไปไปพูดแหละ เอาป่ายังแหลนเขาพูดฟตีนมัน โอ้ปลาเข็ง เว้ยหันหลุดมือทำ
อ่าใส่ใส่ใส่
เอ้กวนมันอยู่นี่แหละมันยังสิเหนื่อย น้องพี่น้อง กวนไปกวนมาจนมันก็ นี่นี่ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง บึ๊บนั่น นี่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 ตัวนี้นี่ กวนไปกวนมาจนมันขึ้นแล้ว นี่ปลาเข็งอ่ะนี่ นั่น <laughs> ปลาเข็งพี่น้องปลาพี่น้องปลาเข็งปลาเข็ง อึ๊บงานดีโอ้ได้หลายตัวเลยเด้อ ปึ๊บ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 อยู่นี่เมื่อกี้นี่นี่นี่แงะไปชิเลยแหละ อะไร โอ้เนาะ
อืม
ไหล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  โอ้ <laughs> เบิ่งบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งบาท นี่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 อยู่นี่นะเมื่อกี้นี่
ดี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 
กวนให้มันคุ้นกวนให้มันคุ้น อืม กวนให้มันคุ้นซะก่อน อันเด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  อันเดฮ่าฮ่า
โอ้ยเอาตัวใหญ่กับใครนี่
อืมปลาสลิด
ต้องปากกระเดิด
โทษปลาขอก็มี เดี๋ยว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  อึ๊บ เนี่ยไปที่เลยแหละ ฮะ กรึบมานี่นะเมื่อกี้นี่พี่น้องนั่นนั่นนั่น นั่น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  โอ้เนาะ มันสิได้สา <laughs> กวนเอาตะก้อน แล้วจังสาทีหลัง เนาะพี่น้อง เอ๊ะ ฮึกรึบเมื่อกี้ฮะ ฮึฮึ ฮึฮึ นี่ไง แน่ไปซื้อเลยครับ เอ้า พี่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 ข้างหลังพี่พี่ วนมันเหนื่อย เอ๊ะ นี่ไง ไปเอสิเนนกระดูกเสือ นี่โดนแล้ว แน่ไปสิเลยแล้วท่าน ฮะ สลับเลยเมื่อกี้นี่ อะไร อันดีดีดีเนี่ย หืมหืม ตกสิเลยนี่เนาะ ขอกลางกับขอกลางพี่น้องเด้อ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 นี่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  อยู่ในนี้แหละมันเหมยซะก่อน ไอ้มันเหมยซะก่อน นี่แน่ นี่แน่ อันดี ฮ่า ปลาเข็งห่านเหมยเลย มันเหมยก็ได้เลยสิยาก
อ้าวล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะตาดุยก็ขออนุญาตบาดคำ จบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องวงไปไอ้ใส่ยิงคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮือตาดุยนะพี่น้องเนาะตาดุยก็มีได้มีเพื่อหลายเนาะพี่น้องเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเนาะ <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องครับผม